อันนี้เราแช่น้ำมันไก่นะพี่
โอ้น้ำมันไก่เหรอฮะ
ใช่
โอ้
มาเป็นน้ำมันไก่ครับ
ครับ
เป็ดกรอบตักใช่ไหม
นี่
ไม่พามันมาล่ะ ไม่เอาคิดโลอะไร
ดูราดน้ำ อันนี้ห้าสิบบาทนะฮะ นี่น้ำซุปร้อนๆเลยนะฮะ เอาไปซดกันเลยครับ อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าตลาดโต้รุ่ง อ่าหน้าองค์พระปฐมเจดีย์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้ได้โอกาสมาอีกแล้วนะครับ วันนี้มีร้านเด็ดมาแนะนำนะครับเดี๋ยวเราไปชมนะครับว่าร้านนี้จะ น่าสนใจแล้วก็น่ารับประทานแค่ไหนนะครับ
โหหนึ่งร้อยบาทก็สาม
ก็ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ร้านข้าวมันไก่ทอดยอดแหลมนะฮะ ก็จะมีอ่าร้านก็จะมีข้าวหมูแดงนะครับข้าวหมูกรอบนะครับ ข้าวหน้าไก่นะฮะ ก็ราคาข้าวมันไก่ ทอดนะครับสี่สิบบาทนะครับข้าวหมูกรอบสี่สิบ ข้าวหมูแดงสี่สิบข้าวหน้าเป็ดย่างสี่สิบบาท ข้าวมันไก่อบสี่สิบบาทนะครับพิเศษห้าสิบบาทนะครับ
อันนี้โต๊ะแปดโต๊ะห้าเป็ดห้าจาน
เนี่ยครับ น่ารับน่ารับประทานมากเลยนะครับไก่นะครับไก่ต้มนะครับมีเป็ดย่างนะครับ มีหมูกรอบด้วยนะฮะที่ร้านนี้นะฮะ อันนี้เป็นเป็ดนะครับ
ใช่พี่
นี่ข้าวหน้าเป็ดนะครับ ทางร้านนี้
หืม
อ่า ข้าวข้าวหน้าอะไรขายดีสุดฮะ
แทบทุกอย่างเลย
แทบทุกอย่างเลยเหรอฮะโอ้โห ทางร้านมีวันหยุดไหมครับ
แล้วแต่พี่แล้วแต่ว่าแล้วแต่ว่าหนูเหนื่อยหนูก็หยุด
แล้วแต่ ครับอ๋อเหนื่อยก็หยุดนะฮะ
ใช่พี่
ตามหลักแล้วขายทุกวัน
ใช่พี่
ครับ ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
ร้านเปิดบ่ายสามถึงสี่ทุ่มจ้า
ครับบ่ายสามถึงสี่ทุ่ม
มาอุดหนุนกันได้นะหนูขายราคานี้มาสี่ปีแล้ว
ครับมาอุดหนุนก็ได้นะครับ ครับ ขายอยู่นี่มาสี่ปีแล้วฮะ
ไม่ขายราคาเดิมเนี่ยตั้งแต่โควิดหนูก็ไม่ได้ขึ้นราคา
สี่ สี่สิบบาท
ใช่สี่สิบห้าสิบราคานี้มาสี่ปีแล้ว
อืมสี่ปีแล้ว
อืม
เราร้านนี้ขายมากี่ปีแล้วครับทั้งหมด
ยี่สิบกว่าปีแล้วนะ
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ใช่
โอ้
สามสิบเพราะว่าดังนอกอ่ะย้ายมาจากดังนอกเข้ามาในเนี้ยในนี้ก็ยี่สิบห้าปีแล้วอะ
ในนี้ยี่สิบห้าปี
ใช่
โอ้ขายข้างนอกอีกแล้วฮะ
สมัยก่อนนะพี่อยู่หน้าพระร่วงอะพี่
ครับ ครับ โอ้ ครับ โอ้สามสิบกว่าปีแล้วมั้งฮะ
ใช่เกินแล้วพี่
เกินด้วย สี่สิบปีด้วยนะครับดูแล้ว อันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
ห้าสิบบาทครับ
โอ้พิเศษห้าสิบนะครับ รับประทาน อันนี้เป็นน้ำซุปนะครับ
มาอย่าชนข้างหลังนะกล้องหล่นน้ำซุปเลยนะ
<laughs> อันนี้เป็นข้าวนะครับ นี่ นี่ข้าวเขานะฮะ นี่
อันนี้ห่อละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ข้าวมันหมูกรอบ แย่ซอสมันหมูกรอบแย่ซอส
ส่วนมากจะเป็นข้าวมันนะฮะเมนูข้าวมันนะครับ
ใช่ส่วนใหญ่อะลูกค้าชอบกินข้าวมันของที่ร้านพี่
ครับ ครับ อ๋อ แล้วข้าวข้าวเปล่ามีไหมครับที่ร้านนี้
มีพี่มีกระติกหนึ่งครับแต่มันจะหมดแล้ว
อ๋อ อันนี้ข้าวเปล่าแต่ใกล้จะหมดแล้ว โอ้ แต่แต่ข้าวมันไก่หรือว่าข้าวมันอย่างอื่นนี่ขาย ขายดีหมดเลย
ใช่พี่ก็ส่วนใหญ่ทางที่ร้านนี่เน้นแต่ข้าวมันเพราะว่าเวลาหุงมันมันเต็มหม้อ
ครับ ครับ
มันหมด
โอ้อ๋อเมนูนี่ข้าวเปล่าก็มีนะฮะ
ใช่พี่แดงกรอบไง
ครับ
ลูกค้าสั่งข้าวข้าวขาวมาเราก็ให้
ครับ อันนี้หมูแดงนะครับ หมูแดง อันนี้หมูกรอบนะครับ
แปดเหรอ
หมูแดงกับหมูกรอบ
จานละห้าสิบบาทพี่
อ๋อจานละ
ราดได้เลยเขาจะราดน้ำไหม
นี่
ไอโต๊ะอะไร
ดูราดน้ำ อันนี้ห้าสิบบาทนะฮะ อื นี่นะฮะจะมีไข่ด้วยนะฮะโอ้นี่ครับ น่ารับประทานครับผมอันนี้คือ ข้าวหน้าเป็ด
อันนี้เป็ดธรรมดานะคะ
อันนี้เป็ดธรรมดาสี่สิบบาท นี่นะอิ่มพอดีครับผมสี่สิบบาท
อันนี้เราแช่น้ำมันไก่นะพี่
โอ้น้ำมันไก่เหรอฮะ
ใช่
โอ้
มาเป็นน้ำมันไก่ครับ
ครับ อืม
เราใส่มาต่างหาก
ครับ
หุงเสร็จแล้วค่อยใส่มาไม่อย่างนั้นเขาเขาจะเป็นข้าวสารมันจะไม่หอม
โอ
เขาจะแข็ง
้ ครับ โอ้นี่เป็นสูตรทางร้านนะฮะ ต้องทำแบบนี้ ทำแบบนี้ข้าวไม่แข็ง อืม
แล้วมันจะหอมด้วยพี่
ครับ อืม
ขอแป้ต่อหมูกรอบธรรมดาจานหนึ่ง แก้วใหญ่นะคะ แก้วเอวเอากี่แก้วดีคะ เป็ดกรอบค่ะใช่ไหม
มีทั้งสั่งกลับบ้านมีทั้งทานที่นี่ด้วยนะฮะ
ได้พี่ใช่พี่
ทานเนี่ยครับ
สั่งที่ร้านหนู พอพอขายได้เพราะ
ครับ
ไม่ได้ขึ้นราคาพี่ขายราคาเดิม
ครับ อ๋อขายราคาเดิมเนอะ
ที่อื่นเขาไม่มีห้าสิบแล้ว
ครับ จะเป็นหกสิบเจ็ดสิบไปหมดแล้วนะ
ใช่พี่ ที่ร้านหนูยังขายห้าสิบบาทกับสี่สิบบาท
ครับ
เพราะสงสารคนกิน
ครับโอ้ ครับ น้ำจิ้มหมูกรอบนะฮะ น้ำจิ้มไก่ ข้าวมันไก่ทอดเนาะ ข้าวมันไก่นะครับ นี่ไงฮะ สูตรเด็ด น้ำจิ้มข้าวมันไก่
โต๊ะเต็มเปล่า
เปิดฝามานี่หอมเลยครับ
เหลือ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 ว่างอยู่โต๊ะหนึ่งโต๊ะสาม
จิ้มนะ นี่ครับมาครับคุณผู้ชมเรามาชิมกันนะครับ เป็นข้าวปลาสองอย่างนะฮะมีเป็ดกับหมูกรอบนะครับ น้ำจิ้มมีสองอย่างนะครับน้ำจิ้มนะฮะ นี่นะครับจิ้มแค่สองสองอย่าง อันนี้จะเป็นแบบน้ำจิ้มเหมือนข้าวมันไก่นะฮะ นี่นะ จิ้มสองอย่าง ดูนี่ครับน้ำซุปนะฮะให้มาร้อนเลยนะครับ สดตามเลยนะ เดี๋ยวชิมเป็ดก่อนนะครับ แบบไม่ต้องใส่น้ำจิ้มนะฮะ กับน้ำราดนะครับนี่นะ อืม เป็ดอ่านุ่มนะครับ อร่อยครับเป็ดนุ่มอร่อย ครับเดี๋ยวลองชิมน้ำนะครับ น้ำราดนะเป็นไงนะ น้ำราดจะออกหวานนิดๆนะครับ ก็รสชาติกลมกล่อมดีครับ อันนี้หมูกรอบนะฮะ แบบไม่ต้องไม่ต้องราดอะไรนะครับ อืม หนังกรอบมาก อร่อยครับ เนื้อนุ่มนะครับ ก็จะมีรสชาติเค็มนิดๆนะครับหมูกรอบเขานะครับ เดี๋ยวลอง น้ำจิ้มนะครับ จิ้มข้าวมันไก่ราดดูครับ อืม รวมจิ้มข้าวมันไก่นี้ใช้ได้นะครับ หอม มีรสชาติเค็มนิดๆนะครับ ไม่ดีครับ ก็ห้าสิบบาทนี่ก็คุ้มครับ อิ่มพอดีครับ เก่งครับ อันนี้นะเป็นเอ่อ น้ำจิ้มเป็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ชิมก่อนนะ อืมครับผมก็ราดกับ หมูกรอบก็ได้นะครับ ก็อร่อยนะครับ เค็มนิด
นี่ครับ
หวาน
ร้อยสิบสองบาทครับ เอาถุงถุงยิ้วไหม
แต่น้ำจิ้มนี่อร่อยนะน้ำจิ้มเนี่ย หอมเต้าเจี้ยวนะครับ เค็มนิดนะครับ ถือว่าเด็ด ส่วนตัวผมชอบนะครับน้ำจิ้มจิ้มนี้นะครับ จิ้มข้าวไก่นะครับอร่อย แดงหน่อยนะ น้ำซุปเนี่ยร้อนเลยครับ อืมเด็ด ใช้ได้ครับน้ำซุปครับรสชาติดีนะครับน้ำซุป อร่อยนะตัวน้ำราดนะครับ ซุปนะครับ ซุปเจ๋วมากเลย
สวัสดีครับ
ครับ
เอ่อใครที่มาในองค์พระปฐมเจดีย์นะครับเออตลาดโต้รุ่งอะพี่
ครับ ครับ
หนูขายตั้งแต่บ่ายสามถึงสี่ทุ่ม
ครับ
มาอุดหนุนกันได้นะครับ ขายราคาไม่แพงกันเอง
ครับกันเองเลยนะฮะ
ครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ครับสวัสดีครับ
เป็ดพิเศษ
ตอนนี้ยังสับไม่หยุดเลยนะ ขายดีจริงๆนะครับร้านนี้